สวัสดีครับ ลูกค้าของชัยสิริแทรกเตอร์ทุกท่าน วันนี้เราจะมาอัปเดตสต็อกของชัยสิริกันนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกครับ หกหกสี่ศูนย์ คานหน้า New Holland ราคาดีครับผม ต่อไปเป็น Massey Ferguson สามเก้าศูนย์ คานหน้าคาโรเช่นกัน ราคานี้ใช้งานได้เลย ต่อไปครับผมเป็นอีกคันหนึ่งยอดฮิต หกพันหกร้อย เพลาเดียวนะครับ สองสี่ ครับผมต่อไปจะเป็นตัวยอดฮิตเหมือนกัน ที ที เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า แรงครับ คันหน้า New Holland รถปี ห้าสิบห้า ต่อไปเป็นเจ้าใหญ่ครับผม Massey สี่ห้าห้า หนึ่งร้อยห้า แรง สองเพลาคันหน้าคาราโล นอกเหนือจากนั้นครับ เรามี หกหกหนึ่งศูนย์ เอส เครื่อง Power Star หกหกสี่ศูนย์ ครับ Ford เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ อีกหนึ่งคัน ทุกคันที่ผมกล่าวมานี้ใช้งานได้หมดครบทุกฟังก์ชัน รถเช็คมาเบื้องต้นแล้วครับผม
หกหกสี่ศูนย์ คานหน้า New Holland ของเราก็มีเข้ามาใหม่นะครับผม คันนี้เพิ่งได้มาเลย ยังไม่ได้บิ้ว ยังไม่ได้จัดการให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ แต่ใช้งานได้ทุกอย่างเต็มระบบเหมือนเดิมตามสเปคการเช็คของชัยสิริแทรกเตอร์ ท่านใดสนใจ หรืออยากจะรีบมาดูรีบมาจับจอง สามารถติดต่อได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สี่ ชัยสิริแทรกเตอร์ ผมคนเดิมครับ สามารถที่จะดูแลทุกท่านได้อย่างเต็มที่ครับ
แล้วเจอกันครับผม วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ